มาค่ะนี่ค่ะแกงเห็ดนะคะร้อนๆนะคะสดน้ำรองคอนะคะนี่ค่ะแกงเห็ดใส่ชะอมปลาแห้งนะคะนี่ค่ะแกงบ้านๆเรานะคะ นี่ค่ะมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มาจ้ามาจ้าแกงเห็ดแกงเห็ด แกงเห็ดใส่ชะอมนะคะร้อนๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะแกงเห็ดชะอมกันนะคะใส่ปลาแห้งกันนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีอะไรมากมายนะคะก็มี ตะไคร้นะคะเห็ดหูหนูนะคะนี่เห็ด เราจะแกงแบบทาง บ้านๆภาคเหนือนะคะที่บ้านนะคะก็มีกระเทียม หอมแดงพริกนะคะแล้วก็ใบแมงลักนะคะ ก็ชะอมค่ะ แล้วก็มีเห็ดนะคะเห็ดเป็นแพ็คเป็นเห็ดรวมเนาะนี่ แล้วก็มีปลาแห้งนะคะเราจะแกงใส่ปลาแห้งนะคะ นี่ค่ะ กับข้าวบ้านๆเรานะคะ ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรนะคะนี่ มีแค่นี้ละค่ะแกงเห็ด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า เราจะ ใส่อะไรบ้างนะคะ มาค่ะเรามาเตรียม แกงแล้วนะคะนี่เราก็ใส่ตะไคร้นะหั่นเป็นฝอยๆ ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง ทำให้ตะไคร้ละเอียดก่อนนะคะ ต่อด้วย พริกนะคะพริกกระเทียมหอมแดงนะคะ เราจะหั่นไอ้นี่นิดนึง โอ้ย จะได้ ตำง่ายๆนะ ตำง่ายๆ มัน กับข้าวบ้านๆนะคะกับข้าวบ้านๆนะคะสไตล์ poppy เองนะคะ กับข้าวแกงชะอมใส่ปลาแห้งแกงเห็ด แกงเห็ดใส่ชะอม ใส่ปลาแห้ง สดน้ำร้อนๆนะลองคอเนาะ โอ้ย เราจะเอาใส่ตำรวมเลยนะคะ นี่ค่ะตำให้ละเอียดแล้วนะคะ พริกหอมกระเทียมนะคะตำให้ละเอียดใส่เกลือนิดนึงนะ ละเอียดก็ไม่ต้องละเอียดมากนะคะทำกับข้าว จะใส่กะปินะคะ ใส่กะปิ ใส่กะปิกุ้งนะ ให้น้ำมันนัวๆหน่อย ตำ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  ไม่ต้องอะไรมากมายนะทำกับข้าวมีอะไรก็ใส่ใส่ ต้องจัดให้มันสวยงาม ทำแบบสไตล์ของเรา สไตล์คนบ้านๆผู้หญิงบ้านๆนะ ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไป แกงเลยนะคะ มาต่อค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วนะคะเราจะเอา พริก แกงใส่ก่อนนะคะ อุ้ยร้อน พริกแกงใส่ก่อนนะจ๊ะ อุ้ยหอนหอนหอน พริกแกงตำค่ะ ใส่ไปเลย สดน้ำร้อนๆนะคะ แกงชะอมใส่เห็ด หรือว่าแกงเห็ดใส่ชะอมเรียกได้หลายอย่างเลยนะคะ น้ำน้ำโคก เทลงไป ก็ใส่ปลาแห้งนะคะมันจะได้นิ่มนะคะปลาแห้ง แกงใส่ปลาแห้งถ้ามีปลาตัวเล็กตัวน้อยก็ยิ่งอร่อยนะนี่ ใส่ปลาแห้งลงไปค่ะ ปลาแห้งลงไปให้น้ำเดือดนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาใส่เห็ดนะ เดือดแล้วเดือดแล้ว น้ำเริ่มเดือดแล้วนะ โอ้ยหอม แกงแบบที่บ้านนะคะ กับข้าวบ้านๆ วันนี้ไม่ ได้ใส่ไอ้ใบยะนางนะคะ แกงคนละแบบนะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ปลานิ่มนิดนึงนะคะ อ่า ปลาไอ เราเริ่มได้แล้วนะนิ่มแล้วนะ ปลาเริ่มนิ่มแล้วนะ น้ำซุปเริ่มเข้มข้นแล้วนะคะ ใส่เห็ดกันเลยนะคะ นี่เห็ดที่เราล้างแล้วนะคะ ล้างหมดแล้วนะคะเห็ดหูหนูเห็ด เออนี่อย่างนี้เห็ดออริจิโอ้สารพัดเห็ดเลย นี่ใส่เห็ดนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะมือล้างแล้วนะคะ ใส่ไปเลย หอมมาก แกงทีเป็นหม้อๆเลยนะแกง หม้อเล็กๆแกงไม่เป็นนะคะพี่น้อง ชอบใหญ่ๆนะคะชอบแกงอะไรหม้อใหญ่ๆ โอ้ยน่ากิน น้ำแกงไม่ต้องเยอะนะคะน้ำแกงเยอะไม่อร่อยนะ เอาแบบ ตะมุตะมิ แล้วเราก็จะปรุงไปเลยนะคะปรุงไปเลย โอ้ยฉุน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  อุ้ย จะปรุงไปเลยนะคะเราใส่ปลาร้าด้วยนะคะ โอ้ย จะใส่ปลาร้าไปด้วยนะคะ อืม เกรงเกรง ใส่ปลาร้า โอ้ย จะเก็บ นี่ ใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะคะปลาร้ากะดีปลาร้าปลารวมนะ ใส่ไปด้วย อุ้ยไม่ถนัดเนาะ กล้องอยู่ข้าง ซ้ายแต่ถนัดข้างขวา ใส่ปลาร้าไปด้วยนะคะ หอมๆเลย แล้วเราใส่ผงนัวนะคะเราไม่ใส่รสดีนะคะ เราจะใส่ผงนัวนะคะ ปรุงด้วยผงนัว แค่นี้แหละค่ะแกง แบบบ้านๆนะ อุ้ยร้อน แกงเห็ดบ้านๆแกงใส่ปลาแห้งนะคะ จะอร่อยมากเลยกลิ่นหอม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามา ชิมกันนะคะ ให้เดือดบุ๊บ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 ก่อนนะคะ แกงไม่นานนะแกงเห็ด เห็ดมันสุกง่ายเพราะว่าปลามันนั่นแล้วเนาะ ใส่ปลา ใส่ปลาร้านะปลาร้าก็ดีเพิ่มความหอมไปนะ ชิมเบิ่ง อืม ว้ายอร่อย อร่อยมากหอมมากเลยอ่ะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยว แป๊บหนึ่งเราจะใส่ชะอมนะชะอมแมงแมงลักเข้าไปนะ เพิ่มความหอมไปอีกนะ เดือดเดือดเดือด เดือดเต็มที่แล้วนะ เห็ดเอ่อ เริ่มสุกแล้วนะ พี่จะเอาใส่นี่เลยนะคะนี่ชะอมเรานะ ใส่ชะอมลงไป โอ้กลิ่นหอมมากเลย เราใส่ใบแมงลักนะคะนี่ ใบแมงลัก ใส่ผักเยอะๆชอบกินนะใบแมงลัก กำก็ จะเรียกนะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะแกง เห็ดใส่ชะอมเรานะคะใส่ปลาแห้งนะ แกงเห็ด แกงเห็ดใส่ชะอม ก็รสชาติได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ว้าว ดู เห็ดดูดิ เห็ดหูหนู สดน้ำร้อนๆ แซ่บหลาย เสร็จแล้วนะคะรสชาติได้แล้วนะเราปิดไฟเลยนะคะ โอ้ยหอมมาก นี่ตักใส่ชามเลย นี่ดูน้ำแกงก็รู้นะว่าอร่อยนะคะ กับข้าวบ้านๆนะ บ้านๆผมเองนะ สไตล์ผู้หญิงบ้านๆนะคะ เรากิน แบบ ง่ายๆนะกินง่ายอยู่ง่ายนะ poppy กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ นี่ ชะอมเรา เห็ด ปลาก็ นิ่มหมดแล้วนะกินต้องคอยระวังนะ เสร็จแล้วนะคะพี่น้องแกงเห็ดนะ แกงเห็ด นี่ ใส่น้ำเยอะๆสดน้ำนะคะ อ่าเสร็จแล้วค่ะอันนี้ค่ะ แกงชะอม ใส่เห็ด หรือแกงเห็ดใส่ชะอมเรียก <laughs> เรียกได้สองอย่างนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะร้อนๆนะคะนี่ ควันยังออกอยู่เลยนะคะนี่ค่ะแกงเห็ดนะคะ แกงเห็ดใส่ชะอมนะคะนี่ค่ะ แซ่บๆลำๆกันเลย มามาบ้านๆง่ายๆนะสไตล์ poppy เองนะ นี่ค่ะ ไป เดี๋ยวเราไป ซวยกันหิวแล้วนะคะขอบคุณพี่ทุกท่านทุกเลิฟทุกกำลังใจนะที่เข้ามาให้กำลังใจ poppy นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับ ฟิเมียนี้ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอให้พี่ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ มาจ้า นี่ค่ะ แกงเห็ดใส่ชะอมนะคะ แกงบ้านๆของ poppy เองนะคะ นี่ค่ะ ก็มีหุนหนูชะอมนะคะ ก็เครื่องแกงก็ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ฝีมือ poppy เองนะ poppy ชอบทำกับข้าวนะคะนี่ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะคะว่า เราใส่อะไรบ้างมีอะไรบ้างนะคะ